โอเคครับผม อันนี้ก็อยู่กับผมอันอีกแล้วนะ ซึ่งอยู่ดีๆผมก็อยากทำคลิป React นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมา React EP ที่ 58นั่นเองนะครับ ซึ่ง EP นี้ผมโคตรชอบเลยนะ เพราะว่า Titan Speakerman นี่อย่างเท่เลย อ่ะ ไปดูกัน นี่ครับ เปิดเรื่องมานะ โอ้โห Skibidi คือตอนนี้โหดมากเลยนะ เดี๋ยวลดเสียงหน่อยเดี๋ยว ประมาณนี้นะ นี่มาเลย นี่โคตรเท่ กลับมาได้ตอนเดียวก็เอาแล้วเนี่ย โป้ง จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกัน นะครับโอ้ย แล้วก็มีไอ้พวกเฮลิคอปเตอร์มานะ รอบเลย จังหวะนี้ผมบอกเลยโคตรเท่มาดูให้ บินขึ้นไป โอ้โห เราก็บินไปที่ใหญ่นะอ้าวเกิดอะไรขึ้นนะ แบบอ้าวหมดแล้วเหรอ โอเค ไปก็บินไป เยี่ยม อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าในตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเรา slow แล้วกันนะ slow อยู่นะ เนาะขอเร็ว หาไม่เจอขอโทษนะครับ แค่นี้ก็พอละ อันนี้เหมือน Skibidi เนี่ยกำลังบุกเมืองนะ คือตอนนี้ถ้า Titan Speakerman ไม่มาก็คือตอนนี้ฝั่ง Cameraman นะย่ำแย่มากเลย ตอนนี้คือตัวหลักแล้วเนี่ย ตัว POV Cameraman ของเราจะโดนนะครับ แต่ว่านี่พี่ Titan Speakerman เรามาก่อน นี่ โคตรเท่นี่ แล้วก็จะนี่เดี๋ยวให้ดูกัน จะหาจังหวะ stop จังหวะนี้นะครับ นี่นะ คุณเดอะฟักบูมนั่นเองนะครับผม เขายืนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนจะทำอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ มันเป็นตัวเลื่อยก็น่าจะเข้ามาทำลายนะครับ นี่ มีเป็นหลายตัวมากเลย ทีนี้ตัวยิงมาปุ๊บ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  คือ Titan Speakerman เราบินสวนนะบินสวนแล้วก็ยิง ปุ๊บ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  โอ้โห โคตรเท่เลยนะเสียงมันดังไปวะ นะครับ วีเดน Cameraman บอกเลยว่า G-Man นี่สู้ไม่ได้แน่นอนนะ แล้วคนจะฟักบุ้งก็จะเดินหนีไปนะ นี่ เยี่ยม โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ EP ที่ 58 นะครับ เดี๋ยวผมก็ ความจริง ก็ไม่ต้องบอกก็ได้ ไม่ต้องทิ้งลิงก์ก็ได้คลิปนี้ดูไหนยังไง นะครับ เพราะว่า ก็รู้กันดี นะครับ เนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะที่ คลิปนี้ความยาวของคนเดอะฟักบูมอยู่ที่1 นาทีนะครับ นะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิป reaction อย่างนี้อีกก็ นั่นก็ จะ ทำนะครับ แต่ผมคงไม่ไป react คลิปเก่าๆนะ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วผมก็ดูอยู่แล้วนะ ครับผม มันปล่อยมาตั้งแต่ประมาณดึกๆเลยนะ แต่ว่าผม พยายามอดนอนเพื่อดูอยู่ แต่ว่าไม่ไหว นะ ก็เลยมาดูตอนเช้าดีกว่า นี่ เดี๋ยวแคปฉากนี้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ